เม็ดพลาสติกรีไซเคิลดีอย่างไร เม็ดพลาสติกรีไซเคิลนอกจากจะช่วยลดปริมาณขยะและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังช่วยลดต้นทุน และการเลือกใช้เม็ดพลาสติกยังง่ายต่อการขึ้นรูปทรงต่างๆ ได้ดีอีกด้วย เม็ดพลาสติกที่สามารถรีไซเคิลได้นั้นมาจากพลาสติกหลายประเภท ซึ่งมีคุณสมบัติแตกต่างกัน ที่พบบ่อยได้แก่ พอลิเมอร์พลาสติกเทอร์อีฟทาลิก ใช้กันอย่างแพร่หลาย มักใช้ในการผลิตภาชนะเครื่องดื่มพลาสติก เช่น ขวดน้ำดื่ม ขวดสุรา และภาชนะเครื่องดื่มอื่น ๆ มีคุณสมบัติที่ดีในด้านความโปร่งแสง ความแข็งแรง ความหนาแน่นดี ทนทานต่อสารเคมี นอกจากนี้ยังใช้ในการผลิตใยสังเคราะห์ที่ใช้ในเสื้อผ้า ผ้าห่ม และผลิตภัณฑ์เสริมอื่น ๆ อีกด้วย โพลีเอทิลีน มีลักษณะเป็นพลาสติกโปร่งแสง และมีความหนาแน่นต่ำ มีคุณสมบัติยืดหยุ่นและคงรูป ทนทานต่อสารเคมี และคงทนต่อการทำงานในอุณหภูมิที่ต่างกันได้ นิยมใช้ในหลายอุตสาหกรรม เช่น ผลิตถุงพลาสติก ถุงขยะ ท่อน้ำ ท่อไอน้ำ ท่อไฟฟ้า ภาชนะเก็บสารเคมี โพลีโพรไพลีน เป็นพลาสติกที่มีคุณสมบัติในด้านความแข็งแรง ทนทานต่อความร้อนและสารเคมี มีความต้านทานต่อการรั่วไหลของน้ำและกลิ่นที่ดี มีความยืดหยุ่นสูง และมีความคงรูปที่ดี นิยมใช้ในหลายอุตสาหกรรม เช่น ผลิตขวดน้ำดื่ม กล่องอาหาร ภาชนะเก็บอาหาร ถุงพลาสติก ชิ้นส่วนภายในรถยนต์ ช่องท่อไอเสีย โพลิสติเรียน เป็นพลาสติกที่แข็ง โปร่งแสง บางเบา และทนทานต่อแรงกระแทก มีความกันต่อน้ำ ความร้อน และสารเคมี ใช้ในหลายอุตสาหกรรม เช่น ถ้วยพลาสติก กล่องอิฐพลาสติก กล่องอาหารพลาสติก อุตสาหกรรมสิ่งทอ ผ้าห่มพลาสติก อุปกรณ์ตกแต่งบ้านพลาสติก วัตถุดิบสำหรับการพิมพ์ 3D โพลีวินิลคลอไรด์ เป็นพลาสติกที่มีความหนาแน่นสูง และมีความแข็งแรง มีคุณสมบัติที่ดีในการต้านทานการทำลายโดยสารเคมีและความร้อน โดยทั่วไป PVC เป็นพลาสติกที่ทนทานต่อสภาวะอากาศ การใช้งานยาวนานและมีราคาที่คุ้มค่า PVC มีการใช้ในหลายอุตสาหกรรม เช่น ท่อ PVC สำหรับระบบน้ำและระบบระบายอากาศ ชิ้นส่วนสำหรับตกแต่งภายในอาคาร ภาชนะเก็บสายไฟ แผ่น PVC สำหรับเฟอร์นิเจอร์ กล่องพลาสติกสำหรับระบบไฟฟ้า อุปกรณ์ต่อพ่วงไฟฟ้า เส้นใย PVC สำหรับผลิตเส้นด้าย ผ้าห่ม PVC อัลคิลไลเดียนคลอไรด์ เป็นพลาสติกที่เกิดจากการผสมผสานของสารประกอบอัลคิลไลเดียน บูตาดีน และสไตรีน มีคุณสมบัติแข็งแรงและทนทาน การต้านทานสารเคมี ความคงทนต่ออุณหภูมิต่ำได้ดี มีความยืดหยุ่นและความทนทานต่อแรงกระแทกได้ดี เช่น อุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวเรือน ของเล่น เครื่องใช้ไฟฟ้า กระเป๋าเดินทาง เครื่องใช้ในการขนส่ง และเครื่องเสียงรถยนต์ จะเห็นได้ว่าเม็ดพลาสติกรีไซเคิลมีประโยชน์และมีการนำไปใช้งานได้หลากหลาย ซึ่งที่บริษัท GP Interplus จำกัดดำเนินธุรกิจซื้อขายเม็ดพลาสติก มีทั้งเม็ดพลาสติกใหม่และเม็ดพลาสติกรีไซเคิล รับซื้อเศษพลาสติกทุกประเภท บริการรับบดพลาสติก จำหน่ายเครื่องบดพลาสติก มาที่เดียวครบทั้งซื้อและขาย ด้านการบริการมีให้บริการกรุงเทพและปริมณฑล ชลบุรี ระยอง